สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า นี่แม็กมาเล่นหน้าจ้ามื้อนี้ มาเล่นหน้าอาจ้า มึงเพิ่นปลูก ปลูกบักทั่วไปถ้ากินจ้าพี่น้อง
ว่ามันกำลังอันนี้ก็ล่มพัด
ปลูกบักทั่วไปถ้ากิน
ไปแล้ว ขึ้น
ป๊าดผักอีตู นี่จ้ะ มึง ไม่ได้หมองเก็บผักอีตูแล้ว ดำหน้าจ้ะมาเบิ่งอาดำหน้า มาซื้อกาน้ำเพิ่นจ้ะพี่น้อง ยังไงมาซื้อกาน้ำเพิ่นว่าดำก็จีจักสองร้อยนี่แหละเนาะอาเนาะ
แม่นพออยู่
สองร้อยมัด สองร้อยมัด เป็นเงินกี่บาท จ่ายเงินไหวเลยเนาะ
โอ้ยอย่าอย่าให้มันก่อนเด้อ
เอา เป็นหยังฮะนี่
บ่ได้ยากดอกเดี๋ยวสิย่ามมันบอกเมากาจังเอามาให้
เบิ่งเบิ่งเบิ่งอันนี้ลูกจ้างบ่เนี่ย
ลูกจ้างรายวัน
ลูกจ้างรายวันติเนี่ยไหนรายวันทำยังไงรายวัน
เอารายวันดู
ป๊าดคือดำซาแท้
เอาเมาด้วยบัดนี้
แมนบ่ล่ะ
เมาด้วย
แบบเมาได้บ่เนี่ย โอ้ แบบเมากับแบบรายวันมันต่างกันตัวนี้เนาะ แบบนี้ก็สิเอาเมาทนแล้ว ดำ
ไปลงฝั่งนู้นก็
ข้าวเดียวก็งามเลยจ้ะพี่น้อง
แม่นผู้เห็นบ่ถอดหางไก่เมื่อละนั่นดำสองมือ
เดี๋ยวยายแม็กสิพาไปเลาะเบิ่งจ้ะ อันนี้อ่าวเพิ่นดำทา เมียเพิ่นอยู่น้ำกันป้าดนี่บ่ข้อไก่นี่บ่อาวบ่ ข้อไก่เจ้าบ่
งาน
ไก่หลายบ่เนี่ย
ไปมันยี่สิบสามสิบนี่
ป้าด
เจ็ด
คันเขาถอกก็สิได้ขายออกเลยเนาะมันสิกินเขาเนาะ คือสิปล่อยมันกินโลดเลือกเลือก
ปล่อยปล่อยอยู่ช่วงนี้ปล่อยอยู่ พอท่านเรียบร้อย
คันขายบอกเด้อ
ปล่อยเมื่อยอยู่
โอ้สูบน้ำขึ้นมานี่เตี่ย
งาน อยู่ไปแต่พุ่นเรามาปล่อย
อืม
ปล่อยลงต่างเวียนเวียน ไปสูบลัก
บรรยากาศท้องนา หน้าดำนี่งามนะจ๊ะพี่น้องแล้วก็ได้
สูบแล้วก็เป่งเงี้ยมาเป็นร่องมัน
จ้ะ ได้เห็น
ร่องเนี่ย
ผลดีกว่าหน้าหน้าวานจ้ะ หญ้ากับบ่มี
สูบกระเป่งนี่มันแหละเห็นมันไหลวนมาเรื่อยๆ
เจ้าของยาแม่ก็หญ้าหลายจ้ะแต่ว่ายาแม่ก็ตัดหญ้าเอา ยาแม่ก็เบิ่งกะ
เห็นมองเป่งลักเนาะ
เอาก้ายังคือมัดเสื่องไว้นี่มัดนึงนี่
ได้ตามมุมเด้ เพื่อปูกินเนี่ย
โอ้เพื่อปูกิน
เขาก็บ่ต้องย่างไก่นั่น อยู่แถวนั้นเลย
ปูบ่กินดอก
ป้องกัน ป้องกันเพื่อมันตาย เขาบ่ต้องย่างไก่ ตรงนั้นก็อยู่ตรงนั้นเลย
นี่แม็กยางมาเบิ่งกะ จังไดสิได้พ่อสองร้อยนี่ก้าเนี่ย จังไดสิได้พ่อสองร้อยเนี่ย
เขาลบไว้แล้วก็สองร้อย
นี่หยัง ว้ายกล้าอยู่หันมันดำนี่เป็นพงบักใหญ่เหมือนกัน
<laughs>
นี่แต่แนวเดียวไม่แต่กล้าเหมือนนี่แหละ
ยกยกมัดก้าขึ้นแล้วก็ถ่ายรูป
ยกบ่ได้ดอกยุเลิกโพด
ทำไมมันได้ยกทำไมมันได้ยกไหลใส่ล่ะได้งานหัวเสียบ
ยุเลิกโพดมักกา
มันมันละมันละสิบบาทยกบังดู กับมันละห้าบาท แตกต่างกันอยู่ได้เบิ่งมันหน่อยก็บัดไง
ดกให้แล้วไปดำให้พร้อมนะคะ ขอบอกก่อนนะคะ แล้วพี่น้องบรรยากาศท้องทุ่งนาที่นี่มหาสารคาม <laughs> เอามาฝากพี่น้องจ้ะกับบรรยากาศนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ นี่ ก็ชื่นใจอยู่จ้ะน่าอ่านประมาณจักไรนี่อ่ะ น่าจักไรนี่
ยูทูบไปออกกล้องไป ไปเร็ว
หน้ากี่ไร่สามไร่ไหมเนี่ย
สามไร
สายตายยังไม่กับว่าสามไร่ถามเจ้าของหน้ากับว่าสามไร่ <laughs> จ้าพี่น้อง อ่ะขอบคุณหลายๆนะคะ ที่เขามารับชมนะคะ ช่องบ้านสวนเรนเรดิโอนะคะ ขอให้มีความสุขสุขกายสบายใจนะคะ สุขวันนี้ก็ขอให้สุขตลอดไปค่ะวันนี้ยาแม็กไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ